เราทำตรงเนี้ย มันหดหู่ที่สุดแล้ว ด้านหน้าเมนเนี่ยเคยมีสามศพ แล้วก็ในเตาก็ยังทำอยู่อีกหนึ่งศพ ตลองกลับกันครับถ้าเป็นญาติพี่น้องเราครับ เราจะคิดแบบไร และญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตต้องมาเห็นว่าคนที่เขารักครั้งหนึ่งเคยเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นลูก ต้องมารอนอนที่จะ รอเผาศพ มันที่สุดแล้วครับจริงๆความรู้สึกเนี่ยความเป็นมนุษย์ของเราก็มี ถึงเราทำตรงนี้ก็จริงแต่พอเห็นเยอะๆมากๆผมสงสารเขาจริงๆนะครับ คนที่จะต้องสูญเสียก็หนักแล้วแล้วก็ต้องมาเห็น เหตุการณ์ข้างหน้าที่เป็นการรอเผาศพซึ่ง ต้องบอกเขาว่ามีเงินมีทองก็แซงคิวไม่ได้ มัน เป็นเรื่องที่จะต้องรอ ก็ภาวนาครับให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปอย่างเร็วเพราะว่าพวกผมก็ทุกวันนี้ก็ทำกันเต็มที่นะครับ ที่วัดราชประคองธรรมเนี่ยครับทำศพผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดเราทำให้ฟรี ไม่ได้เก็บเงินใครเลยแม้แต่บาทเดียวตั้งแต่ขั้นตอนการไปรับผู้เสียชีวิตจากโรงพยาบาล ด้วยรถของมูลนิธิสยามนนท์นะครับแล้วก็ทางหีบศพก็ได้รับบริจาคมาจาก พี่น้องประชาชนเหมือนกันแล้วก็ นำผู้เสียชีวิตมาเผานะครับที่วัดในเขตปกครองของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิติวิริยาภรณ์สามสิ่งนี้ครับเป็นการรับประกันว่าญาติผู้เสียชีวิตไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวในการทำศพครับ ถามว่าสิ่งที่ทำศพโควิดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับสิ่งที่เรากลัวทุกวันนี้เราเป็นกังวลก็คือญาติ ญาติที่มากับผู้เสียชีวิตนี่แหละครับ อาจจะมีเชื้อเพราะว่าเคยดูแลใกล้ชิดกันมา แล้ววันนี้มีท่านหนึ่งท่านใดเสียชีวิตไปอีกท่านหนึ่งยังอยู่แล้วก็มาร่วมงานศพ อันนี้ครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าส่วนเรื่องการบริหารจัดการศพมีหลักมีเกณฑ์แล้วก็มีวิธีการนะครับที่เราจะต้องทำอยู่แล้วก็เป็นเรื่องพื้นฐานทั่วไปสำหรับคนที่ได้รับการอบรมแล้วนะครับแล้วก็ถ้าที่ใดนะครับที่อยากจะร่วมนะครับในการเผาศพผู้เสียชีวิตโควิดแล้วก็ยังไม่มี ยังไม่มีความรู้นะครับเรามีทีมมีบุคลากรที่จะไปแนะนำนะครับไปบอกเล่าวิธีที่ถูกต้อง ก็อยากจะให้ทุกวัดเนี่ยครับช่วยกันเพราะว่าตอนนี้ที่วัดราชประคองธรรมที่วัดบางม่วงและที่วัดเสาธงหินนั้นหนักหนาสาหัส ผู้เสียชีวิตเดินทางมาที่นี่ให้เราช่วยตลอดทั้งวัน และระยะหลังเนี่ยครับก็เป็นผู้เสียชีวิตที่อยู่ในบ้านซึ่งไม่มีเตียงที่จะรักษา หลังจากที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้นะครับพอรายการเสร็จผมก็ต้องไปรับผู้เสียชีวิตในบ้าน โดยการเอาถุงซิปนะครับไปแพ็คสามชั้นแล้วก็นำกลับมาที่นี่ เพราะที่บ้านก็บอกว่าแม้แต่น้ำไฟก็โดนตัดไปแล้วไม่มีตังอะไรเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปช่วยเขาครับ ส่วนใหญ่งานของเรานะครับก็จะกว่าจะเริ่มเผาศพได้เนี่ยก็ประมาณสักเที่ยงเป็นต้นไปเพราะมันจะมีขั้นตอนของเรื่องเอกสาร มีขั้นตอนของวิธีบริหารจัดการในโรงพยาบาล ศพมาถึงเราศพแรกเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเวลาบ่ายโมง ถ้าวันไหนเยอะห้าหกศพบางวันรับถึงสิบศพเราก็ต้องกระจายไปให้วัดในเขตปกครองของหลวงพ่อ ซึ่งวัดราชประคองธรรมเองก็เป็นแกนหลักในการทำเรื่องนี้ ก็เราก็จะรับเผาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ศพต่อวันแต่เมื่อก่อนเราเผาได้ห้าศพนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้เมรุของเราที่รับความร้อนสูงไม่ไหวเนี่ยก็พังชำรุดเสียหายเป็นที่เรียบร้อยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการซ่อมบำรุงซึ่งคาดว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันเราก็จะกลับมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อีกครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่ายกย่องที่ถึงแม้จะมีความเสี่ยงแต่ก็ต้องทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อเผาศพให้ทันตามจำนวนที่เข้ามาในแต่ละวัน เพราะในทุกวันนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและยังไม่มีแนวโน้มที่ลดลงแม้แต่น้อย